ทอออกมาก็จะเป็นตัวนี้ยาว ต่อไป จะสอนแบบวิธีทำตุ๊กตาแบบง่ายๆเลยก็จะเป็นตัว ถั่วลันเตาหันษานะคะก็จะเป็นตัวนี้ ง่ายๆไม่มีอะไรยุ่งยากนะคะ แล้วก็ สวัสดีค่ะครูตานะคะวันนี้จะมาสอนทำเครื่องถัก knitting มิ้วนะคะ แล้วเป็นตัวนี้ ค่ะตัวนี้เราสามารถทำได้หลากหลายนะคะจะเป็นตุ๊กตาเป็นตัวนี้ พุดเดิ้ลตุ๊กตาเต่า ค่ะเป็นซานตาคลอสเป็นตุ๊กตาหญิงสาวน่ารักเป็นม้าเป็นหมูไปหมด ค่ะ ตัวนี้เราจะใช้เป็นไหมเส้นเล็กนะคะคือเป็นพวกดารา อุปกรณ์เราจะมี3อย่างเครื่องทอ ก็จะเป็นตัวทำตาไก่ นี่นะคะถึงจะเป็นเส้นเล็กๆทำตุ๊กตาตัวเล็กๆก็จะเป็นตัวนี้ ทำพวกตัวตุ๊กตาเล็กๆนี่นะคะ ออกมา ต่อไปก็จะเป็น ตัว แบบกรอบ นะคะก็จะเป็นนี้จะเป็นแบบกลมนะคะ กลมจอกสี่เหลี่ยม ค่ะตัวนี้เราจะใช้ไหมเส้นใหญ่ เส้นใหญ่ก็จะเป็นไหมตัวนี้นะคะเส้นใหญ่ๆฟูๆสามารถตัวนี้เราสามารถทำแบบตุ๊กตาตัวใหญ่ๆเลยหรือว่ายัดใยแบบให้ใหญ่ก็ได้หรือจะออกเป็นฟูๆก็จะเป็นตัวนี้จะออกมาเป็นฟูฟิ้ง สวยงาม จะเป็นพวกแกะอะไรพวกนี้ก็ทำได้นะคะ แนะนำอุปกรณ์นะคะก็จะมีเข็มเย็บผ้า เข็มเย็บไหมพรมนะคะก็จะเป็น เข็มยาว เข็มโครเชต์ กระดุมลูกปัดสำหรับทำตุ๊กตานะคะก็จะมีกรรไกร cover ตัวนี้คม ตัดได้ทุกอย่าง จะมีผ้าสักหลาด ก็จะมีใยโพลีเอสเตอร์นะคะ ท่านใดที่เข้ามาชมแล้วสามารถกดไลค์กดแชร์นะคะ กดกันมาเยอะๆเลย ต่อไปจะแนะนำวิธี ตัด ที่เราปั่นไว้แล้วนะคะสำเร็จไว้แล้วก็จะเป็นออกมาก็จะเป็นตัวนี้ ที่เราปั่นไว้แล้วก็จะยาวมาเรื่อยๆ ก็จะเป็นเครื่องนี้เลย นี่นะคะ พอได้มาแล้ว ทอออกมาก็จะเป็นตัวนี้ยาว ต่อไป จะสอนแบบวิธีทำตุ๊กตาแบบง่ายๆเลยก็จะเป็นตัว ถั่วลันเตาหันษานะคะก็จะเป็นตัวนี้ ง่ายๆไม่มีอะไรยุ่งยากนะคะ แล้วก็เราจะมาเริ่มกันเลย ตัวนี้นะคะนี่จะทำเม็ดถั่วลันเตาก่อนก็คือ เราจะนับไป34แถว นี้นะคะ7 8 9 10 11ได้34แถวนะคะแล้วก็ การกัดไปก่อนแล้วเราก็ตัดเนื้อออกไปสัก2ช่วงนะคะ เรากัดไว้จะรู้ว่าแถวนี้เป็นมี34แถว ทำการเลาะ ออกทีละเส้นนะคะ ค่อยๆนะคะอย่าให้เขาหลุด นะคะค่อยๆเลาะทีหน่อยทีละหน่อย แล้วก็เลาะไม่เรื่อย ค่อยเลาะ ไม่ให้เขาหลุดนะคะ ท่านใดที่สนใจสามารถมาซื้ออุปกรณ์ได้ที่ Tanghuaseng นะคะมี ขายทั้งเครื่อง knitting เครื่องถักมือ แบบจะเป็นแบบ knitting room ก็ได้นะคะ ถ้าอยากให้ไวขึ้นก็จะเป็นเครื่องทอนะคะก็จะปั่นได้ ทั้งวันเลยทำตุ๊กตาหลายๆตัว หรือไม่สะดวก มาเรียนได้ที่ Tanghuaseng นะคะ จะครูตาลจะสอนให้ นะคะเราก็ได้แล้ว
คุณตาลคะไหมที่ใช้นี่เป็นไหมของอะไรคะ
จะเป็นไหมดาราค่ะหรือจะเป็นไหมฟูฟูก็ได้นะคะเพื่อให้ตุ๊กตาเราเป็นฟูฟู
แล้วถ้าเกิดว่าเป็นไหมเส้นใหญ่เหมือนไหมจอยอย่างนี้ได้ไหมคะ
ได้ค่ะก็ได้ตุ๊กตาใหญ่ขึ้นฟูขึ้นนะคะนี่เราก็ได้ตัวนี้แล้วก็ทำการร้อยใส่ห่วงเพื่อจะปิดตูเขานะคะ ค่อยๆดึงนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ค่อยๆลูดอันนี้จะเป็นปิดหัว ปิดหัวปิดท้าย สอดล็อกเก็บ นี่นะคะปิดหัวปิดท้าย ตัวนี้เม็ดถั่วลันเตาเราทำ3ชิ้น3ชิ้นนะคะ นี้จะทำยังไงให้เป็นวงกลม นี่นะคะ จับตรงกลางให้มันประกบชิดกัน นะคะจะเป็นแบบนี้ นี้แล้วก็ ใส่เข็ม สอดแนวกันนะคะ แล้วก็มัด นะคะมัดให้สนิทเลยมัดสองทบ กรรไกร ตัด ส่วนนี้เพิ่งแกะออกนะคะเรามาทำการ สอด ปิด ข้างบน การสอดเข็มสอดขึ้นสอดลง นี่นะคะ ท่านใดเรียนไม่ทันนะคะสามารถมาเรียนได้ที่ Tanghuaseng บางลำพูและ Tanghuaseng ธนบุรีนะคะ หรือมาหาครูตาลก็ได้ค่ะอยากทำตัวไหน อยากทำพุดเดิ้ลชิวาว่าเต่า หรือตุ๊กตาตัวอื่นๆนะคะ หรือท่านใดไม่มีเครื่องก็จะมีบริการ ทอจากเครื่องให้นะคะเส้นละ150 บาทนะคะ หรือท่านใดอยากปั่นเองก็มีบริการให้ปั่นนะคะเครื่องปั่น เนี่ยค่ะแล้วก็จะได้ตัวนี้ นี้แล้วก็ทำการยัดใหญ่ ยัดใหญ่ท่านใดอยาก ได้ให้มันตุงๆเราก็ยัดใหญ่ไปเยอะๆเนี่ยค่ะอยากได้ตัวเล็กๆเราก็ยัดใหญ่น้อยๆเนี่ยค่ะเราก็รูด ออกมาก็จะเป็นตัวนี้กลมๆส่วนไหมที่เหลือเราไม่ต้องตัดนะคะออกมาก็จะเป็น นี่ค่ะได้เม็ดถั่วลันเต้า3 เม็ดนะคะ ทีนี้ก็ทำการประกอบเม็ดถั่วลันเตาก่อน ใช้เข็มยาวนะคะ เข็มยาวนะคะสอดเข้าไป ตรงกลางของถั่วลันเตา เนี่ยค่ะติดกันเลย ค่ะ3 เม็ด ที่เหลือแล้วก็มามัด จะให้แน่นให้ชิดยังไงเราก็ดึงตัวนี้นะคะ ดึงตัวที่เรา มัดให้ชิดเลย ไหมที่เหลือเราก็สอดเก็บเข้าในเม็ดถั่วลันเตา นะคะ สอดเก็บ กรรไกรนะคะคมกิ๊บเลย ไม่ต้องกลัว ว่าไม่คม แล้วก็สอดเก็บ ค่ะเก็บเข้าถั่วลันเตาเลย ที่เหลือแล้วก็เก็บขอบแต่งให้เรียบร้อยนะคะ
อันนี้นอกจากทำถั่วลันเตาแล้วนี่เครื่อง knitting mill นี่เราสามารถทำเป็นพวกตัวสัตว์ได้ด้วยใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ ก็จะเป็นสัตว์ต่างๆนะคะ ก็จะเป็นเต่า เป็น หมา เป็นแมวค่ะ หรือว่าจะทำเป็นหมวกผ้าพันคอหรือ ที่ใส่ขวดน้ำนะคะ หรือว่าจะทำเป็นที่ปลอกแขนก็ได้ ก็จะเป็นเครื่องเล็ก ก็จะเป็นตัวนี้ก็ได้ค่ะ มันจะออกเป็นสี่เหลี่ยม
แต่ชิ้นงานที่ออกมาได้จะเป็นวงกลมใช่ไหมคะ
ค่ะอันนี้จะเป็นวงกลมค่ะ อันนี้สามารถทำหมวกให้เด็กเล็กก็ได้นะคะ เด็กแรกเกิดก็ได้
อันนี้งานพวกนี้เด็กๆสามารถทำได้ใช่ไหมคะ
เด็กๆสามารถทำได้ค่ะ ง่ายๆเลยไม่ยุ่งยากแล้วทำกลมๆแบบนี้ หรือว่าจะตกแต่งเป็นหน้าตาก็ได้ หรือจะใส่หูใส่จมูก ก็จะเป็นตุ๊กตาแบบกลมๆ มีแต่หัว
งานนี้สามารถเด็กที่มาเรียนเนี่ยสามารถเรียนได้ตั้งแต่กี่ขวบขึ้นไปคะ
ตั้งแต่เด็กเล็กเลยค่ะ ถ้าสนใจชอบ
สักประมาณ5 ขวบ6 ขวบ
ค่ะได้ค่ะ
ได้ใช่ไหมคะ
ถึงเด็กโต อันนี้จะได้เม็ดถั่วลันเตานะคะ ต่อไปเราทำเป็นเปลือกสีเขียว สีเข้มนะคะ สีเข้มเราก็จะตัดเป็นความยาวนะคะ 94 แถว 1 เส้นนะคะ 94 แถว 1 เส้นนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ ได้ความยาวมา นี่นะคะ พอได้ความยาวก็จะเหลือไหมหัวท้าย ใส่ ร้อยเข็มนะคะ เย็บติดหัวท้าย ก็คือตัวนี้เย็บติดกัน นะคะ
อันนี้เสาร์อาทิตย์ไหนถ้าคุณหนูอยากมาเรียนนี้มาเรียนได้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ มาเรียนได้เลยค่ะ ห้างเปิด 10:30 ถึง 1 ทุ่มนะคะ มาเรียนได้เลย จะสอนโดยครูตาลนะคะ จะทำตุ๊กตาตัวไหน สนใจตัวไหนนะคะ มาเรียนได้เลย หรือจะมาเรียน knitting โครเชต์ร้อยลูกปัด จะเป็นร้อยพวงมาลัย เป็นตุ๊กตาต่างๆ จะเป็นพวกอัฟกัน ก็เรียนเชิญนะคะ มาเรียนได้ที่ Tanghuaseng ธนบุรี และ Tanghuaseng บางลำพูนะคะ Tanghuaseng ธนบุรีก็จะอยู่ชั้น 3 ค่ะ ส่วน Tanghuaseng บางลำพูก็จะอยู่ชั้น 1 นะคะ ท่านใดสะดวก ช่องทางไหน ที่บางลำพูหรือ Tanghuaseng ธนบุรี มาเรียนได้นะคะ
ค่ะแล้วตอนนี้ที่เห็นเขากำลังนิยมกันก็คือ ลูกปัดที่ร้อยเป็นสายคล้องพวกแมสพวกอะไรอย่างนี้เราก็สอนด้วยใช่ไหมคะ
สอนด้วยค่ะ จะเป็นสายคล้องแว่นก็ได้ค่ะ สายคล้องแมส หรือว่าเด็กๆสนใจมาเรียนได้เลยนะคะ มีลูกปัดหลากหลายนะคะ นะคะ <coughs> ตัวนี้
ตัวนี้ครูตาลสอนเองใช่ไหมคะ
เราก็จะได้ ค่ะ ได้ปิดหัวปิดท้ายนะคะต่อไปก็จะเย็บปิดก้นนะคะ เนี่ยค่ะเย็บ สอดเป็นแถวเหมือนกันซ้ายขวา ซ้ายขวา จนสุดเลยนะคะ เย็บเลยออกมาก็จะได้เป็นแบบนี้ นี่นะคะ ค่ะก็ออกมา จะเป็น เปลือกถั่วลันเต่า นะคะแล้วก็มาใส่ ตรงกลาง นะคะ นี่ก็ทำการเย็บข้าง นะคะเสร็จไหม เย็บหัวเย็บขาเย็บข้างนะคะ ล็อกติดเลยสอยเก็บเลย นี่นะคะแล้วก็ล็อกเก็บ สอยติดในชิด ค่ะวน รอบเลย ออกมามันก็จะเป็นแบบนี้ ติด ส่วนหน้าตานะคะ ก็จะเป็นปิดผ้าสักหลาดหรือ จะถักเป็น โครเชต์ติดเป็นลูกตาก็ได้ก็จะเป็นแบบนี้หรือจะใส่ลูกปัด ตกแต่งหน้าตาหรือเป็นกระดุมตกแต่งก็ได้ นี่ค่ะ นี้ก็จะเป็นพวงกุญแจลูกปัดถั่วลันเตา ใส่ห้อยผู้นะคะ น่ารักน่ารัก เราจะทำเป็นตัวเล็กตัวนี้เข็มกลัดนะคะ เข็มกลัดถั่วลันเตา อันนี้ก็จะห้อยกระเป๋าก็ได้นะคะ มีสายห้อยหรือใครมองไม่เห็นเป็นถั่วลันเตามองเป็นชาเขียว หนอนชาเขียวก็ได้ แล้วแต่จินตนาการของเด็กๆนะคะ ค่ะเป็นตัวนี้ นี่เป็นพวงกุญแจ หรือถ้าตัวนี้เราจะเป็นหมอนอิงหลังก็ได้หรือจะเป็นตัวปักเข็มหมุดก็ได้นะคะหรือจะเป็นของฝาก ได้หมด นะคะ